คุณครับ
ครับพรุ่งนี้ก็มีอีกครับ
นะก็นะ
ก็ <coughs> วันนี้
ได้กระชอบ
ก็ ทนายฝ่ายจำเลยคือทั้งทนายลุงพลและทนายป้าแตน ได้ซักค้านพยานโจทก์ปาก แม่น้องชมพู่ จนจบสิ้นหมดแล้ว ก็ได้ความว่า เวลาที่น้องหายที่แท้จริง เขาก็ไม่ทราบ แล้ว ก็ไม่พบ DNA ในศพน้องชมพู่ นอกจากไม่พบ DNA แล้ว ก็ไม่พบการกระทำชำเรา และก็ไม่พบ การประทุษร้าย ต่อร่างกายของน้อง นอกจากนี้แล้วก็ การชันสูตร ศพรอบแรกโรงพยาบาลดงหลวง ก็ไม่ปรากฏว่าเส้นผมถูกตัดไป รวมทั้งโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ก็ไม่พบเส้นผมถูกตัดไป
เอา
ครับส่วนโรงพยาบาลตำรวจเป็นโรงพยาบาลที่3ในการชันสูตรศพนั้นไม่ได้กล่าวถึงเส้นผมในการชันสูตรศพ ครับ เพราะแล้วโดยภาพรวมก็คือว่า แม่น้องชมพู่ ไม่เห็นไม่ยืนยัน แล้วก็ไม่มีใครเห็นว่าใครอุ้มน้องไป นอกจากนี้ก็ยังเบิกความตอบฝ่ายเราว่า ก่อนเกิดเหตุก็ไม่มีความขัดแย้งถึงจะอาฆาตมาตร้าย ฆ่าแกงน้องได้ ในทางตรงกันข้าม ป้าแตนกลับเป็นผู้ดูแลน้องเป็นบางครั้งบางคราว เป็นผู้เลี้ยงดูจึงเชื่อว่าไม่มีความอาฆาตมาตร้ายเลย ตรงกันข้ามมีแต่ความเอ็นดูมีแต่ความสนิทสนมกันครับโดยรวมมีเท่านี้สำหรับวันนี้
โอ้ข่าวดีมากเลยนะครับ
ครับ เรื่องที่ดีมากนะครับ
ส่วนรายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับการไปกับปลาส้มหรือไม่อย่างไรเชิญท่านทนายสงกาครับ
อ๋อครับ ก็ เรื่องประเด็นของ ปลาส้มเนี่ยนะฮะ เรื่องปลาส้มเนี่ยก็คือในส่วนของพยานที่สืบ <coughs> ก็มีความเป็นไปได้ว่า อาจจะไปกับปลาส้มนะน้องแล้วก็ถูกทิ้งไป ก็เป็นไปได้นะครับประเด็นนี้นะส่วนรายละเอียดก็อยู่ในสำนวนศาลนะก็เปิดเผยอะไรไม่ได้นะฮะ ส่วนต่อไปก็คือวันนี้ก็คือสืบพยาน แม่น้องชมพู่จบแล้วนะฮะทนาย ซักค้าน ปากแม่ชมพู่จบแล้วทั้งทนายทั้งตัวโจทก์เองทั้งตรงทนายจำเลยที่1ที่2ซักค้านจบและการโจทก์ก็ถามติงแล้วแล้วก็โจทก์ร่วมก็ถามติงเรียบร้อยแล้วนะในส่วนของแม่ชมพู่ก็ถือว่าสืบจบปากวันนี้นะครับ ส่วนพรุ่งนี้ก็มีอีกหนึ่งวันที่ต้องสืบพยานโจทก์ต่อนะพรุ่งนี้ก็เป็น จะต้องสืบพยานเด็กนะฮะเด็กทั้งหมดนะ ก็จะมี นะ ก็มี4ท่านนะฮะก็ ไม่เปิดเผยนะครับแต่ว่าเป็นพยานเด็กพรุ่งนี้ก็จะดำเนินการสืบพยานตามเวลาที่ศาลกำหนดไว้ก็คือตั้งแต่เช้าจนเย็นนะครับ ส่วนสืบพยานเสร็จแล้วค่อยมาแถลงทีหลังนะฮะครับผมประมาณนี้นะครับรายละเอียด
ก็เป็นการเพิ่มเติมบางส่วนว่าการเสียชีวิตของน้องน่ะ ลุงพลกับป้าแตนไม่ได้ประโยชน์อะไร นะครับ แล้วก็เป็นจุดหลักๆที่เราพยายามจะ กระจายข้อจริงหรือเน้นให้ศาลท่านเห็น แล้วก็ เพื่อว่าประโยชน์นะครับข้อจริงให้ครบถ้วน เราก็เชื่อว่าในความยุติธรรมอีกหลายเดือนนะครับหลายเดือน พรุ่งนี้ก็จะเป็นพยานเด็ก ทั้งวัน ครับ ก็ให้ FC วางใจนะครับวางใจก็ไม่ถึงกับว่าอะไรแต่ว่า ก็มีความละเอียดขึ้นวันนี้ได้พูดต่อหน้าศาลแล้วแล้วก็แม่น้องชมพู่ก็ไม่ได้ยืนยัน ว่า จำเลยของเรา เป็นคนร้ายครับ
เพิ่มเติมนั่นนี่ครับคือสรุปแล้ววันนี้ทางแม่น้องชมพู่ ไม่มีเหตุไม่ยืนยันเหตุมูลเหตุจูงใจใดๆว่าลุงพลหรือป้าแตนได้เป็นผู้กระทำความผิดไม่มีพยานหลักฐานใดๆและไม่มีมูลเหตุใดๆเป็นเหตุจูงใจให้ทางจำเลยเนี่ยที่จะกระทำความผิดต่อน้องชมพู่ คือทนายของเราไปซักอย่างละเอียดมูลเหตุจูงใจต่างๆแต่ก็ไม่ยืนยันมูลเหตุใดๆครับก็ขอให้ FC เนี่ยสบายใจในจุดนี้หน่อยนะครับ
มีใครถามอะไรไหมครับ
มีอะไร
จะมีนัดสืบมีอะไรอีกคราวหลังนี่วันที่เท่าไหร่ครับ
ก็ พรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้สืบต่อ
ต่อจากพรุ่งนี้
ครับพรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้ก็สืบพยานเด็กนะ
ต่อจากนั้นมีอะไรไหมครับ
ครับก็พรุ่งนี้ก็คือเช้าจดเย็นนะทั้งหมดพยานเด็กทั้งหมดเลย
ครับผม ครับ
พรุ่งนี้นะฮะเป็นเด็กคือการสืบพยานเด็กต้องมีนักจิตวิทยานะจิตวิทยาสืบหานะ
ครับ ครับ ครับผม
ก็สืบเสร็จก็ค่อยมาแถลงรายละเอียดนะฮะครับผมครับ
ครับ ขอบคุณมากครับ
สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้
ขอบคุณครับ
มีครับ คุณลุงพลมีอะไรแถลงนะครับมีอะไรพูดไหม
ก็
ก็
ข้อมูลต่างๆนะครับ ก็อยู่ที่สำนวนนะครับ แล้วก็ รายละเอียดต่างๆ ทางทนายก็ได้แถลงไปหมดแล้วนะครับ ก็เราต้องให้ความเคารพ เหมือนเดิมนะครับ
คือเคารพศาลท่านการพิจารณานะฮะก็ การเสนอข่าวก็ให้ระมัดระวังนะให้ระมัดระวังเหมือนอย่างที่ให้ข่าวเมื่อวานนะครับ
ครับ
ก็ให้ดูแลทุกท่านนะช่วยกันดูแลนะฮะเรื่องการเสนอข่าวครับผมครับ
ขอบคุณครั
ครับขอบคุณครับ
บ
ขอบคุณสำหรับดอกไม้ทุกท่านนะครับ
ขอบคุณมากสำหรับดอกไม้
ดอกไม้และกำลังใจขอบคุณนะครับ
เอาเดี๋ยวเรื่องดอกไม้เอาขอบคุณก่อนนะเจ้าของดอกไม้เป็นใครนะทั้งหมดเนี่ย
จอยเชียงใหม่
ป้ายนะครับผมในป้าย อ๋อคุณจอยจากเชียงใหม่นะฮะเอาดอกไม้มาให้
ป้ายติดอยู่นะครับ 2 วันเลยนะครับ จอย
เรื่องเส้นผมนะครับ โอ้โหนี่ครับ นี่คือความจริงครับ ความจริงที่ยังไม่เปิดเผยที่ไหนมาครับ กระจ่างเลยวันนี้ครับนะครับ นี่นะครับ ฝากด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ครับฝากด้วยนะครับ กำลังใจดีๆ จากพี่ๆน้องๆ YouTube จาก FC ทั่วโลกครับที่ส่งกำลังใจช่วยลุงพลป้าแตนครับให้กำลังใจลุงพลป้าแตนมาตลอดครับ ไม่เสียทีครับเนี่ยที่เราร่วมสู้ ด้วยกันมาครับตอนนี้ครับ ที่บัตรคือ มันเจ็บในใจคืออะไรคือเราหลงเชื่อมาตั้งนานครับว่ามันเป็นอย่างนี้อย่างนี้ครับ นี่ครับ อย่างนี้กับคนนี้นะครับเด็กคนนี้นะมันเป็นอย่างนี้ลักษณะอย่างนี้นะ เราหลงเชื่อ มาตั้งนานแล้วเรื่องของสื่อตรงนี้ครับ โอเคนะครับนี่แหละครับก็เป็น วันนี้ก็อุกระจ่างหลายเรื่องวันนี้ครับท่านทนายแถลงวันนี้ครับช่วงเย็นเป็นเรื่องที่ดีๆทั้งนั้นครับ นี่แหละทุกคนเสพสื่อครับ เสพสื่ออย่างมีสติเสพสื่ออย่าง อะไรไม่เหมือนกันครับบางทีการเสพสื่อบางครั้งบางทีมันอย่างคนเขายังไม่ได้คิดครับ เราดูสื่อแล้วเราก็ไปตามสื่อนะครับสื่อเขานำเสนอตรงนี้ตรงนี้อย่างนี้นะครับเนี่ยครับ ทั้งที่เขาไม่รู้จักแยกแยะหรอกครับคนเขาดูเขาก็ไปตามตรงนั้นครับตามเรื่องตรงนั้นครับ ถ้าคนรู้จักแยกแยะอันนี้จริงจริงต้องรอดูก่อนอย่างไอ้บัตรต้องรอดูผลพิสูจน์ เพราะไอ้บัตรไม่อยากพูดเรื่องอะไรมากมายที่มันผ่านมาเพราะว่าต้องรอผลพิสูจน์จากที่ แพทย์เขาพิสูจน์ออกมาก่อนนะเพื่อความมั่นใจตรงนั้นครับ นี่ก็เป็นเรื่องจริงวันนี้ครับที่เกิดขึ้นครับที่หน้าศาลมุกดาหารวันนี้ครับ ที่ท่านทนายลุงพลป้าแตนแถลงวันนี้ครับ โอ้ นี่แหละครับทำให้เรา ตาสว่างทันทีเลยครับ นี่นะครับท่านทนายแถลงวันนี้ครับสุดยอดครับผมยกนิ้วเลยครับอย่างนี้นะครับ ตาสว่างเลยสำหรับไอ้บัตรวันนี้ครับสุดยอดครับ ถูกหลอกมาตั้งนานครับสำหรับไอ้บัตรครับ โอเคนะครับขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้ครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับเจอเด็กๆเลยนะเด็กๆทานอะไรกันเด็กๆนี่
กินเมี่ยงค่ะ
เจอสองแกงจำปาทานอะไรกันอยู่ครับตรงนี้ครับ
กินเมี่ยงค่ะ
นี่โอ้น้องพลอยครับ น้องพลอยน้องเพชรครับ โอ้ทานอะไรกันอยู่ครับนี่นะครับนี่ โอ้ยเป็นตาแซ่บเลยเนาะเด็กๆกินนะครับ
กินไหมคะ
เอาครับนะครับ
ไม่ได้อย่าง
ไอ้บ่ายก็เข้าไปหาบีเอ็มก่อนทีนะครับนะ เข้าบ้านเลยนะครับมาเดินทางเข้าบ้านครับ ก็เราว่าเราก็วันนี้ก็ ลุ้นกันมาทั้งวันวันนี้ก็โอเคครับก็มีนิมิตหมายที่ดีครับนะครับวันนี้นะครับ ก็เป็นเรื่องที่ดีๆที่จะตามเข้ามาในกกอกตรงนี้ครับนะครับหลังจากที่ห่างหายมาหลายครั้ง เป็นปีเกือบ2 ปีแล้วนะครับตอนนี้ครับนะครับ ก็เราลุ้นกันต่อไปครับพรุ่งนี้นะครับ ก็คงไม่มีอะไรต้องหนักใจแล้วครับ FC ครับ ที่ได้ยินทนายท่านแถลงวันนี้นะครับ ก็ เป็นเรื่องที่ดีๆทั้งนั้นครับที่ท่านพูดนะครับสิ่งต่างๆที่เราได้รู้ความจริงต่างๆครับ ว่าที่ผ่านมาเราเสพข่าวเสพสื่อยังไงครับ อันไหนคือความจริงอันไหนคือความไม่จริงครับนะครับก็ได้รู้กันแล้ววันนี้นะครับ เรื่องเส้นผมก็เหมือนกันครับวันนี้ก็เก็ตแล้วครับนี่ ครับ ท่านก็พูดแล้ววันนี้ครับในคลิปครับไปดูได้นะครับ เรื่องของเส้นผมครับ <coughs> เนี่ยครับ ทำให้เราตาสว่างแล้วตรงนี้ครับนี่ครับ โอเคนะครับนี่ครับ